ตัวใหญ่จับได้
ดำๆเดี๋ยว
ทุกคนเราจะลงไปดูรูนี้กัน
อยู่ในน้ำเลยอุ้ยลืมบอกว่าไม้ยัง
ฝากเข้าไปเลย
อุ้ย
เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคนนี่คือการหาปูหมายธรรมชาตินะครับ
ว่าถึงจริงคนเลย แบบคนเลยไหม
มันสุดคนเลยแต่วันนี้มาเป็นบังจ่าตอรี่แล้วก่อน
โอ้โห ไหนดูดิเมื่อกี้ตายแล้วปู
หลังจาก บังจ่าหรือว่าคนเล Channel หายไปมาอยู่ในประนี่ลาวทุกคน วันนี้เรามาเดินป่า และเราไปได้ปูดำมาหนึ่งตัวทุกคน เลยก็ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับเราจะมาล่าตัวต่อไปเอากลับไปแกงส้ม เพราะแกงส้มร้อยไหมมึงอยากเคยกินไหม
เก่งเลี้ยง
แกงเลียง บ้าโอเคโอเคอย่ารอช้าเลยเราไปหารอยปูดำกันดีกว่ามาเลย
แถวนี้ไม่มีไหม
แล้วเบอร์นี้แซนด์วิชเบอร์
แซนด์วิชอะ
น่าจะไม่มีบางอย่างที่ชื้นๆที่อับๆแบบนี้
แถว ไปนำอะไรที่คุณเล
โอเคเรามาประนี้กัน ดูแบบนี้ก็ดูจากสถานการณ์แล้วไม่มีทุกคน
อ๋อ ไม่มีนะ
นี่รูตันอยู่
ตันเนอะเอาให้พบมัน มาไม่พบเสียชื่อหมดนั่น
มาทุกคนตามมาอย่าให้เสียชื่อคนเล่ล่ะ
แล้วนู่นคอยนู่นยืนอยู่ตรงนู้น
อย่ามาทำอะไร
หน่วยกาวกล้องเหรอ
ไม่เจ้ากล้องเหรอ
อ๋อ
อันนี้ดูจากลักษณะแล้วทุกคน นี่มันเป็นรอยมนุษย์โบราณ
จริงเหรอ
ดูเท้าอ่ะความใหญ่ของเท้า ไม่ต่ำแต่เบอร์49
แน่เนาะ
โอเคเรามาหาปูดำไม่ได้ มาหารอยเท้ามนุษย์โบราณ
หอมจ่าเจอปูเจอปู นู่นนู่น
ของจริงมึงเหยียดของจริงของจริง
นู่น มันกำลังคลานหนีน้ำอยู่
ของจริงเลย ไม่ได้กี่ออกทุกคน
รู้โอ้ย
นี่เดี๋ยวมันหลุบแล้ว
มันหลุดเหรอ
เนี่ย เราไม่ได้สังเกตนี่มัน
อ๋อต้องไปดูก่อนนะ
จะมีจำพวกรูนะแต่รอยเท้ามัน
อะไร มันรอยเท้ามันใช่ไหม
มันหาอาหารมันหาเปลือกหอยอะไรแบบนี้กินเหยียด
อ๋อนี่รูปูไว้นะ
น่าจะเป็นห้าเนี่ยมึงเหยียด
อ๋อนะมีตัว มึงจ้าอุ้ยอุ้ยคนเล็กของแท้ใหญ่กล้ามหักงั้น
ของแท้มึงเหยียด
อันเชือกติดอยู่หินไง
จริงเหรอ บ้าโยมึง
เลย
ไปแล้วไปแล้ว
จับสดๆนี่มึงเนี่ย
จับเรื่องจ้าคนเล็กจับปูเพื่อ
ยอมเลย จับแบบนี้เหยียด
มือมึงเนี่ยจ่ามือให้มือเลย
จับแบบนี้เลยเหยียด
อุ้ย ว้าวบังจ่าชำนาญจัง
กรอบ
นี่
ถ้าบังเอียดให้มือให้ปูคีบดู มันติดดี
ไม่เอาเลยแบบมัน มึงเหยียดนี่
ว้า
อะไรอ่ะ ทันไหมเมื่อกี้
ไม่รู้
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ไม่ทันแล้วโอเคทุกคนไซส์นี้ก็ประมาณ3 ขีดนะครับ
ไหนลองตั้งให้มันดูดิว่าถ่ายมันได้สวยไหม ตั้ง
ก็จะประมาณนี้นะครับเดินมาสนุกสนานนะครับทุกคน
เจอปู
มัน
มันน่าจะไม่ค่อยรอดแล้วเบนเนาะ
หมดแร งนกน้ำมาเลยไหมอันนี้
อ๋อมันนกน้ำจ้ะ
น่าว่า
นกคนไหม
ไม่รู้กันก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีที่ใส่บางอย่างอ๋อตุ้งนู้นอยู่ไหน
ใส่ตุ้ง นวลตุ้งอะไร
ตุ้งตัวเล็ก
ไปเลยตุ้งมาช่วยดิ
โอเคทุกคน ก็จะประมาณนี้นะเชือกมันเสียคนเลยแต่ว่า
เสียคนเลย
<laughs> ออกไม่หมด
พันนี้เลยก็เรียกว่ารอยเรียวๆดี
โอเคทุกคน ตัวนี้มีไข่ไหมตัวผู้ตัวเมีย
ตอนนี้จากประสบการณ์แล้วน่าจะเป็นเมีย
ตัวผู้
ถ้าผู้มันมีเคย
ประมาณ
ตัวนี้ไม่มีเคยเมียเลย
ได้สองตัวได้สองเป้งเลย
ไหนดิ ว้าวบังจอมีความสามารถเว้ย
ไม่ธรรมดาครับทุกคน
โอ้ย
ก็จะประมาณนี้กี่นาที
ไปหาเลยไหม สามอยู่เลยปะนี่
เอาเลย
หาเลยเลยไปหาลุงเราตรงนู้นเรานู้น
ลูกขึ้นเหรอ
นู้นจ่านึง
แล้วในอุปกรณ์เราเอาไปซัดที่ไหนได้
มาดิ อะไรดิมาหานี่เราจ่า มึงจ่าเห็นตรงนี้คนนี้ก็ว่ายัง มาดิ
จะประมาณนี้เสียชื่อเลยแบบเรือ
<laughs> มึงจ่าดิตรงนี้เขาว่ายังเนี่ยว่า เนี่ยกลองนี่
มีแน่ไหม
รู้นี้สาวว่ายังไหม
รูนี้เป็นรูดูแล้วจะเป็นมนุษย์สี่ขาเอ้ยสัตว์ประหลาดสี่ขารูเลย
โอเคไม่มีนะ ดิต้องลงไปในน้ำมึงจ่าต้องดำน้ำดู มันจะได้ปูน
ลมจริงเหรอนี่
โอ้ต้องดำน้ำดูถึงได้ปู
โอ้ย
จับในน้ำเลยนี่
ตาเก่งกับเจียมดเนาะ
นี่รู ฮ่าบังจ่ารูนี่ของแท้
ไปไหม
มันเลย
ดูที่ปกไหม
ไม่นี่ของแท้บังจ่ารูนี่ ยิงมือครับอะไรดิ
ของเต้จริงเหรอนี่
โบกไหมเลยดิ
รอยปูน
โบกไหม
ปกที่อยู่
ถ้ามันคีบนี่มันเลยไหม
มัน
ห่อปลา
นักร้วน
เฮ้ยของเต้
มีปูไหม
จ๋าไม่เห็นทุกคนเลย
เอาไม่ถูกเลย
ล้วงด้วยมือไหม รีบตัวเดียว
คีบไหม
ตกใจหิน
เอาทำพวกเงี้ย
นี่ทุกคนมีเดี๋ยวผมจะใช้มือเปล่านะ ดูดิว่าจะได้ไหมจะขอบมันดิโอ้ย
ได้ไหม
เดี๋ยวหา
ปูมันคีบร่ำอยู่แล้วในลง
โอ้ย หาเหลี่ยมไม่ถูกโอ้ย
โอ้ย
โอเคติดมาแล้วทุกคน
ได้ไหม ยังจริงเหรอ
ปูเหล็กควายไหมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยมึงจะได้จริงอ่ะทุกคน
มีแค่ใบโย
เลยจากการคายขี้แล้วน่าจะกี่ตายแล้วเลย
มันไอ้ตรงแล้วมันจะตายเลย ปูเหล็กควายไหมวันนี้
ไม่ปูดำปูดำ มึงเหยียด
ไหนลักษณะของปูดำกับปูเหล็กไฟมันจะเป็นเปลือ
ปูดำคือมัน
ปูเหล็กไฟมันจะมีแถบอันนี้ยึกยักเต็มไปหมด
ไม่ใช่ปูดำมันสีดำมึงจ้ะ
อ๋อสีดำ
แต่ปูเหล็กไฟมันสีเหล็กไฟ
อ๋อโอเคทุกคนได้มากี่ตัวแล้วสามแล้วเลยสามแล้ว
ได้สองตัวแล้ว สามเลยสามมือเลย อ๋อลืมเอาสามก็ได้
โอเคทุกคนสำหรับ
เดี๋ยวเลยทักตัวเลยทักรูเลย
ทักดูเลย
ดู5 นาทีอยู่เลยนี่
อ๋อโอเคไปนั่น
ทักรูเลยไปเอามาไปเอาทุ่งเดิมมา
เดี๋ยว ไปทุ่งก่อน
เอาตัวอื่นเราได้ด้วยเก็บ
โอเค
มา
ไปกันต่อ
เดี๋ยวทุกคน
อะไรวะมึง
เห็นมันจะว่าจะเอา8 นาที เอาลงน้ำเลยลงน้ำ นี่เขาบอกว่า
น้ำด้วย
ลงไปดำข้างในนั้นมันจะได้ปู
เดี๋ยวตัวใหญ่จับได้ไหม
ต้องดำเลย
ทุกคนเราจะลงไปดูรูนี้กัน
อยู่ในน้ำเลย อุ้ยลืมบอกว่าไม้ยัง โดดไปไม่เลยไม้เลยนะ
โอ้โดนหัวตอง
งั้นนะบอกแล้ว พบเลยไหมดวน
โอเคผมรู้แล้วเนี่ย
ซูมไหม ซูมนะกินนะ
ได้ เนี่ยชนป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นี่
ตัวเองไหมแต่ว่า
น่าจะใหญ่
ล้วงอะไรก่อนนะมันคีบก่อน
โอ้ยลึกบางอย่าดื้อ
คีบไหม
มี
มีจริงเหรอ ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บอกหน้าที่เลย
เออ มีเดี๋ยวเลยป๊อกป๊อกป๊อกอยู่นี่
เออ
ได้ยินเสียงไหมทุกคน
ไม่เลย
ออกมาเลย ไม่รู้ฟองอะไรกันแต่ว่า
ไม่ต้องโดดตามไปดู
ตดเบอร์บังจ่าตดในน้ำ
โอเคทุกคน
<laughs> บวชแตกกัน
ผมเดี๋ยวผมจะจับด้วยมือเปล่า
อุ้ยบ้า
อุ้ยสุดยอด
โอเค โอ้ย
โอ้ย
ยำปิดตู้
ลุ้น
โอเค
คีบไหม
คีบแล้วมึงเนี่ย
ใจเย็นนิ่มจ่าพบตัวได้ยังผู้เมีย
ไม่รู้ดูไม่ออก ไม่มีความสามารถ
ฉัน
โอเคทุกคน เห็นหรือยังนี่
เจอไหมเจอไหม
เจอแล้วเหยียดหน่อยเห็นกล้ามไหม
เอานะเอานะเอานะ
เนี่ยเห็นกล้ามแล้ว
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรูม
เดี๋ยวมันอยู่ยังไงวะ ต้องเอาเท้าเหยียบไว้ก่อน
หาเหลี่ยมอุ้ยเอาเท้าเหยียบปลาเหลานู้
หลังมันก่อนเลย
โอ้จัด
ติดแล้ว
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
โอเค
ได้ไหม
เดี๋ยวมันจะคีบ เดี๋ยวมันคีบหัวไม่ติดออกมาเลย
ได้ไหม โอ้ฝีมือหนาดดูอุ้ย
อะไรครับทุกคน
อุ้ยฝีมือจริงว่ะ
อะไรครับ
อุ้ยเหมือนตัวเล็กเดียวเลยนี่
ไม่ใช่คนละตัว
อ๋อไม่ใช่เหรอ คนละตัว
ตัวเล็กเดียวกว่าเข้าไปเลย
อุ้ย
เนี่ยก็จะประมาณนี้ทุกคน
ว้าตึงจริงคนเล่
นี่คือการ หาปูหมายธรรมชาตินะครับ
แบบคนเล่ไหม
มันสูตรคนเลแต่วันนี้มาเป็นบังจ่าสตอรี่ซะก่อน
โอ้โห ไหนดูดิดูดิเมื่อกี้ตายแล้วปะปูน
ก็จะประมาณนี้
ไม่มีแรงนะ
โอเค7 นาทีครึ่ง
สู้กับบางจ่านั่นเอง
ไม่เป็นไรก็ตัดใส่อินโทรนู้นเดี๋ยวก็ได้
โอเค โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ มาถ่ายคลิปหาปูดำให้ดูเล่นๆแถวป่ากงกลางนะครับแถวบ้านโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดอะไรช่วยกันช่องบังจ่าสตอรี่นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไม่รู้ทำอะไร โอเคสวัสดีครับ
สุดจัด